แอปนี้เงินกู้นอกระบบหรือเปล่า หรือว่านี่คือเงินกู้ในระบบ วิธีการดูเบื้องต้นนะฮะ ก็สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าบางแอปเนี่ยมันเป็นแอปเงินกู้นอกระบบหรือเปล่า มันเชื่อถือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมีวิธีมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมดูยังไงบ้างนะ
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ แอปธนาคารเนี่ยเป็นเงินกู้ในระบบแน่นอนนะฮะ ก็ธนาคารก็มีเยอะแยะเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดในประเทศไทยมีประมาณ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ ธนาคารเลยนะ แต่ถ้าเกิดที่เรารู้จักดีก็อย่างเช่น ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกร เอส ซี บี กรุงศรี ยู โอ บี ออมสิน ธนชาติ เออตอนนี้เป็นทหารไทยธนาชาติไปแล้วเนาะ เออ แล้วก็เนี่ยอีกหลายๆธนาคารเลย ก็กู้ได้ทุกธนาคารนะครับ ลองดู สำหรับแอปต่อมานะครับ ที่มันจะเริ่มแบบเริ่มบัดเสียวแล้ว เพราะมันไม่ใช่แอปธนาคารโดยตรงนะ แต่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 มันมีธนาคารเป็น back อยู่ ซึ่งแอปพวกนี้ก็อย่างเช่น ไลน์ บี เค นะครับ มีกสิกรเป็น back Dolphin Money เนี่ย by K-Bank ก็กสิกร หรือว่า Phoenix ของ เอส ซี บี เงิน Thunder เนี่ยก็ของ เอส ซี บี เหมือนกันนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะครับ หรือว่าอย่าง เค เค พี Cash Now เนี่ยในแอป True Money Wallet เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นของ เค เค พี เลย แต่มันก็มันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า เค เค พี อะนะ เออ และหลังจากนั้นก็จะเป็นแอปที่แบบว่ามันไม่มีธนาคารมาเกี่ยวข้องและเป็นแอปเงินกู้เพียวๆเลยอะซึ่งอันนี้เราก็ต้องเริ่มศึกษาเองแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่น Shopee นั่นเอง Shopee เนี่ยก็จะมี S Pay Later กับ S Easy Cash เนี่ย ซึ่งเขาทำเองนะ โดยบริษัทอะไรสักอย่างนะจำชื่อไม่ได้ละ Ascent Nano อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งรู้สึกจะชื่ออะไรเราจำชื่อไม่ได้ละ เอาเป็นว่ามันเป็นเงินกู้ถูกกฎหมายตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างล่าสุดของผมเนี่ยทำไว้ก็คือ Money Hub นะ ซึ่งอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆกันนะครับ อย่าง Money Hub เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยเอาจริงนะ มันมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าธนาคารอะไรอะ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ธนาคารนะครับ แอป Money Hub เนี่ย มันเป็นบริษัทลูกของอธุรกิจ ที เอฟ จี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที เอฟ จี ซึ่งมันมีตัวตนอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ เป็นธุรกิจที่แบบขายไก่ ถ้าจำไม่ผิดนะขายไก่นะ แล้วก็มีสินทรัพย์รวมเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้านเลยนะครับ ก็คือเป็นธุรกิจขนาดข้างใหญ่อะและทีเนี้ยเหมือนทางบริษัทอะเขาเล็งเห็นว่าเออพนักงานเนี่ยเขาชอบไปกู้เงินนอกระบบไงเขาก็เลยมองว่าเอ้ยไม่อยากให้กู้เงินนอกระบบ เขาก็เลยทำธุรกิจนี้ขึ้นมาแล้วมัน work เขาก็เลยมาเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยกู้เงินได้ด้วยนะครับ อันนี้คือ Money Hub นะ ก็แนะนำคือผมเล่นหุ้นนิดหน่อย ผมก็เลยพอรู้ตรงนี้แล้วกัน พอรู้ตรงนี้ผมก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจว่าเนี่ยคือเงินกู้ ในระบบนะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อควรสังเกตเพิ่มเติมอีกแหละ ก็คือเงินกู้ในระบบเนี่ยดอกเบี้ยก็จะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ หรือพูดง่ายๆก็เต็มที่เลยอะ หนึ่งวันนะครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยโดนดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อวันเต็มที่เลยนะครับ มันจะไม่เกินเนี่ย เกินนี้ไม่ได้ผิดกฎหมาย โอเคปะ อันที่สองนะครับคือไม่มีค่าธรรมเนียม โอเคนะ ต่อมานะครับก็จะมีแอปตัวหนึ่งที่ผมเพิ่งดูนะว่าเอ้ยมันเป็นเงินกู้ในระบบด้วยนะ อย่างเช่นแอปอ่า เฮง เฮงเออเฮงเป็นโลโก้สีเขียวๆนะครับ ก็ขึ้นข้างๆจอให้ดูแล้วกัน ตัวเนี้ยไม่มีแอปนะครับ แต่เป็นบริษัทปล่อยเงินกู้ เป็นบริษัทปล่อยสินเชื่อนะครับ เพิ่งเข้าตลาดหุ้นได้ไม่นานเหมือนกัน คือผมเชื่อว่าบริษัทที่มันเข้าตลาดหุ้นได้เนี่ย มันน่าจะทำถูกตามกฎหมายนะครับ ไม่งั้นมันเข้าไม่ได้หรอก เออ แต่ถ้าอย่างแอปพลิเคชันที่บอกว่ามันไม่มีในหุ้นไม่มีอะไรพวกนี้บอกตรงว่าผมไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะ วิธีดูนอกจากนั้นเนี่ยก็คือลองเอาชื่อชื่อของไอ้บริษัทเนี่ยไป search หาในพวกเอ่อ บี โอ บี โอ ไอ หรือ บี โอ แอล นี่แหละเป็นเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะก็สามารถเข้าไป search ในนั้นได้นะครับ แต่บอกเลยแหละครับว่าผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแอปเงินกู้ทั้งหมดที่ผมรีวิวไปเป็นเงินกู้ในระบบล้วนๆนะครับ ผมไม่ทำแอปเงินกู้นอกระบบนะครับ ดังนั้นสบายใจได้เลยนะฮะอ่าสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็รบกวนดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยคำถามอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ก็จะพยายามมาตอบนะ ถ้าผมเห็นนะครับ ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดถูกใจนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย